เอายังไงมา ยังไงแก้มือหรือเปล่า โอ้โหไอเราก็คิดว่าจะมาเถอะ แต่ได้ลุ้นอยู่นะครับผมถ้ามานี่ก็แก้มือแล้วกัน เอมาครับผมสวย เอาละนะครับผม เฮ้บ สวยยังไหลอยู่นะฮะ ขออีกตัวไป โอ้โหไหลยาวๆแน่นอนนะครับผมดู โอเคนะครับผมก็ไม่ ไม่เหลือนะครับผมมาตอนไหนคนดู เฮ้ย ไอเราก็คิดว่าไม่มานะเมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ยังไรท่านผู้ชม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผมมาดู วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมสาวนาเกลืออีกแล้วนะครับผมทุนสี่ร้อยนะวันนี้ก็ไปลุยกันเลยละกันไม่พูดเยอะนะฮะเสียเวลานะก็ดูนะครับผมก็มาดูนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม มาครับผมชิวๆไปก่อนละกัน จัดหนักจะเต็มนะครับผมมาดู โอ้ยสองพัน ว้าว อันนี้เกินไปนะครับผมท่านผู้ชม เกินไปนะท่านผู้ชมอันนี้เกินไปนะ โอ้โห เกินไปนะครับผมท่านผู้ชมอันนี้เกินนะครับผมเกินต้านไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โห สองพันหกร้อย เลยนะครับผม ยังไงนะฮะ แล้วยังไงครับผม scatter สามตัวนะครับผมตัวที่สี่ยังไงโอ้โห สวยดีท่านผู้ชม มา กลับมาดีครับผมคนดู สิบฟรีนะฮะ ไม่รู้ว่าจ่ายโหดแค่ไหนนะ แล้วยังไง แล้วยังไงท่านผู้ชม ฟรีเกมจะบอกว่าจ่ายแค่หกสิบหกบาทอะ เอาดีท่านผู้ชม ฮะ หกสิบหกบาท โอ้โห โอ้คนลุกเลยคนดูจ่ายที เอ้ายังไงมายังไงแก้มือหรือเปล่า โอ้โหไอเราก็คิดว่าจะมาเถอะ แต่ได้ลุ้นอยู่นะครับผมถ้ามานี่ก็แก้มือแล้วกัน เอมาครับผมสวย เอาละนะครับผม เฮ้บ สวยยังไหลอยู่นะฮะ ขออีกตัวไป โอ้โหไหลยาวๆแน่นอนนะครับผมดู โอเคนะครับผมก็ไม่ ไม่เหลือนะครับผมมาตอนไหนคนดู เฮ้ย ไอเราก็คิดว่าไม่มานะเมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ยังไรท่านผู้ชม มาดิครับผมคนดู โบ๊ะบ้ากันไปนะครับผมสามสิบสองบาทนะฮะ สองร้อยสิบหกบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ มาผมจัดไปสามสิบเลยแล้วกันโว้ย มาวะ ต่อหรือเปล่าเอมาเอต้องมาแล้วแหละก็ดูล้างกระดานไป สวย สองร้อยแปดสิบแปดบาทครับผม สวยว้าย ก็ดู ไอ้เชี่ย แล้วดอกนี้เน้นๆครับผม ดอกเดียวเลยนะครับผมมาดูนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมโอเค เลิกเลยนะครับผมมาดู <laughs> รออะไร โอ้โหเบ็ดสามสิบ โอ้โหแล้วช็อตเห็นหน้าทองปะ น่าจะหน้าทองเข้านะครับตัวแพงน่าจะเข้านะครับผมก็ โอ้โหไม่คิดว่าจะมาอย่างนี้นะครับผมมาดูก็โอเคเลยละกันนะครับผมกำไรเน้นๆนิ่มๆนะครับผมมาดูวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.